บรรยากาศตังแคนเดอร์มื้อนี้เด้อบรรยากาศเด้อ เอ่อจื้อเอ้จะเสนะเฮอดิเสดองแคนดองแคน ตามแคนเด้อตามแคนเด้อ ลบไปพุทธพูนนะนี่ ลบพูนโอ้ ใต้พูนนะขึ้นบ่แฟนเด้อ กินนึงกินนึง หันเล่นหน้าเอ็ด อยู่นี่คือได้บ่ได้บ่เนอะพูนเนอะพูนสุนเนอะเนอะทำดอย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  บรรยากาศเด้อมื้อนี้บรรยากาศให้พระเจ้าที่ เอ่อ <coughs> โอ้พระพวกเฮาของคน อ่าของคนพวกเฮานี่นั่น <coughs> พระเจ้าที่ส่วนให้โอพรได้เงินหันได้อยู่ นี่ลูกสาวสองคนอยู่นี่นะ นี่ สบายดี สบายดี พูนเด้อไปเนอะ จังหน่อย ขึ้นนี่พูด ก็ไปเท่านี้ ลบพูด พูดนะ ลบพูดหั่นน่ะนี่พูดสู้ๆนั่นน่ะ พูด ลบไปพูด ประมาณหอบัน สองสามโมงเด้อ ไปนอนเด้อ บ๊ายบาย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 